เบิ่งพุงก็งามข้างนอกลามมาหาปูนเลยวะ เรียบปั่นยังพี่น้อง คมปั่นยังพี่น้องครอบมันพี่น้อง นี่พี่น้อง เวลาเอาเห็ดเสาหน้าฝนพี่น้องนะมันสิ เหลี่ยมมันสิได้ แบบว่า เหลี่ยมมันสิคมดีแม่นบ่ บ่พุยว่าไงพี่น้องบ่พุย บ่คือเสาหน้าแล้งบ่คืออัน เห็ดเสาหน้าแล้งพี่น้องเสาหน้าแล้งมันสิพุยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันพุยจังได๋ มา นี่พี่น้อง เสาหน้าแล้งมันสิเบิ่งให้เห็นเลยพี่น้อง นี่มันสิพุยมันสิพี่น้องเหลี่ยมมันสิบ่เห็นพี่น้อง มันสิแตกออกมาจังซี่พี่น้อง นี่เขาเฮ็ดยามแล้งว่าไงไป ยามแล้ง มันก็เหลี่ยมมันสิพุย พุยเข้าพุยเข้ามันก็บางเข้าบางเข้าอะไรพี่น้องบ้าน มัน ต่างกัน ตรีตราตีตรานี่พี่น้อง ตีตาสังที่เฮ็ดพี่น้อง บริษัท กำจัดปวก ปวกกินบ่ได้เลยพี่น้อง ตีตรา ซอเรียนพี่น้อง ติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อพออยากได้เซา ติดต่อผ่านทาง YouTube นี่แหละพี่น้องสองนี่แหละ
ให้เฮ็ดดอกกันนะ
สองเบ้ายอนี่แหละพี่น้อง เสาเฮามีเพจให้เรียบร้อยพี่น้อง วางเพจให้เรียบร้อยเลยนี่ มาตรฐานพี่น้องเวลาเอาเหล็ก หน้าอย่างลงไปปะไว้มันสิเสมอเปี้ยเลยพี่น้องเวลาเอา วางหน้าเหล็ก บ่ได้เคาะมันต้องเคาะขี้โป๊กขี้ปูนให้มันยากพี่น้อง วางเพจแล้วก็เลียบไปเลยพี่น้องบ่ได้เคาะขี้ปูน แบบ พี่น้องเบอร์โทรนี่พี่น้องนะ พออยากได้ก็โทรเบอร์นี้เลยพี่น้องมาแล้วก็ได้นะ โอ้เบอร์ ขี้ลายแท้เบอร์โทรก็ได้ เลข8ก็บอกไม่เลข8ไปซะ ก็ได้ก็ติดต่อมาทาง YouTube แล้วพี่น้องมันเบิ่งยากเบอร์โทรสิ้นโพด บ่ผ่านเจเมอร์เบะเบอร์โทรนะ แบบเบอร์โทรนะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเสานี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยตีตาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยเลย เสาหน้า6ยาว4 เมตร 50เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง พร้อมที่จะแกะ กับมือหนึ่งพอแล้วพี่น้องทั้งแกะใดพี่น้องเพราะว่า มันอยากได้มาตรฐานฮะอันยังเนื้อปูนมันยังเนื้อปูนมันแข็งกว่าเก่าแม่นบ่ เพราะมัน ความทนทานดีกว่าเก่าพี่น้อง อันเด้อ
มาพิมพ์ใช่
เอาแบบซะก่อนพี่น้อง มื้อนี้ ฝนสิตกนะพี่น้องคุมไว้จักหน่อยนี่ ยันเหลี่ยมเฮาเสีย เรียบร้อยพี่น้องบ้านนะ เอาไปนี่เลยปะ เรียบร้อยพี่น้อง
เอาไปเอาไปไปดอกคุณลุงเมานะ ไปเสือเราเจียไปเสือเราเป็นร้อยมาก้นเงินมามัดจำก็สาบานนะ
สมไปเลย
มาแล้วเงินมึงอะมาจำ เอาเงินมึงแล้วมาให้กูยังแม่
เท
ไปเบิ่งปวดบ่ เดี๋ยวลืมมา
ใส่ บังปุ่นเขียวลุ่มดิ
ยอดปูนเขียวลืม
โอ้พี่น้องนี่เลย
ปูนซ้อมนึง
ถ้าแม่นอัน น้ำจิ้มแกน้ำจิ้มแซ่บนะพี่น้อง จิ้มขนนะพี่น้อง สุดยอดเลยสุดยอดเลย
การนก
การนกอินทรีเว้ย
เจียถ้าเอาเงินซื้อเล็กเราไปซื้อปูนได้หลายซอบนะเจีย เราไปซื้อดอกเมานะ
ไหลมาแต่หน้าเศร้าพี่น้อง
หาซื้อแต่เบอร์กันแล้ว
โอ้ซื้อเบิดมามันชื่อกูบอกให้กูเจ้าหันแล้ว
เบอร์ซื้อเบอร์กับชื่อเสือ
ว้ายมันบ่ถือเจ้าจะหา
อันนี้ลำค่าเลยพี่น้องเนาะลำค่า
หาฉันจะ
ใช้ลำค่า
มันบ่ถือกับพวกเขาจะเอามาให้แล้วจะเบิดเข้ามาจะบ้านหน้าเนี่ย
เพราะว่าเขามากไว้คือหูพี่น้อง หู
ก็ได้
อ๋อ
มันบ่ถือกับผมมีแนวให้เลย
เขียวอุ้มลุ้มว่ะ
เอาหาบ่ให้เอาอย่างให้ อันชื่อว่าห้าเนี่ยแรมสู่เฮียเฮีย ยันแต่ว่าเฮียเฮียไว้ว่ากันได้เลย
เสือเราเสือเราแกเสียลูกน้องเลยเสีย
กูเจอดีตัว
แม่นซอบหนึ่งในเบิดแม่นบ่เบิดแล้วซอบนึงบ่พอทำนะ
อันเจ้า แหลนกันแหลนได้แหลน แหลนได้เฮียเป็นเฮีย ว่าอันเดียวบ่พอบ่เด็ด โอ้เต็มกะละมังยังบ่พอ คนพอหามออกมันหนักดอก โอ้เฮ็ดแนวนี้อัน เหล็กอยู่หน้ากากนะเสมอกันเนาะ
เสมอแล้วเนาะจับระดับน้ำ อ๋อ เอาดีๆเอาดีๆ <coughs> อย่าเสาเขาคาดเลี่ยมได้ ถ้าคาดเลี่ยมเนี่ยมันบ่แม่น มันหยังมันสิบ่มีเหลี่ยม เนาะ ถ้าแล้วมันเป็นจังซี่เนาะ เหลี่ยมมัน เขียว
แต่ที่เพราะว่าเหลือหลาย
เอาเด้อ
สูงใจมันน้อยแต่คุณน้อยมันหลาย